ฮัลโหล what's up กายอยู่กับผม JX Bonball นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship สุดสวีผู้เหลาของเรานั่นเองนะครับ เกมนี้นะ มันเป็นเกมเรือรบสมัยใหม่นะครับน้องๆ เพราะนั้นผมเห็นมีการขอเรือเก่ากลับมา มันอาจจะทำยากหน่อย ยังดูเรือลำนี้ดิครับ FS Ocean Avenger สุดล้ำเหลือเกินนะฮะ <laughs> โคตรอลังการงานสร้าง โอเค ก็วันนี้นะครับจะมาพูดข่าวดีก็คือผมจะมาแจกรางวัลให้กับผู้โชคดี 10 รางวัลนั่นเอง โดยการแจกให้ผู้ชมทั้งหมดเลย ผู้ชมถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะฮะ ผมจะได้เอารางวัลมาแจกบ่อยๆนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูรายชื่อผู้โชคดีนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วก่อน 10 คน ก็ตามนี้เลยนะฮะ ก็ตบมือกับพวกเขาหน่อยสำหรับเดือนธันวาที่ผ่านมาเขาได้รางวัลไปนะฮะ ก็ยินดีด้วยนะฮะสหาย โอเค เรามาเริ่มกันต่อนะฮะ ตอนนี้เพื่อนๆ หรือว่าสหายเนี่ยนะฮะกำลังรอเรือลำนี้อยู่หรือเปล่าครับสำหรับใครพลาด part ที่แล้วเนี่ย FS Ocean Avenger เนี่ยผมจะนำมันมาแจกอีกครั้งหนึ่ง ผมมีสิทธิ์การแจกลำนี้ 5 ลำด้วยกัน 5 ลำ แล้วก็บัญชีพรีเมียมที่มันสุดจะงกนะฮะเอานำมาแจกแล้ว 30 วัน 5 รางวัลนะครับ มาดูกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้อันนี้ไป เรามาพูดถึง FS Ocean Avenger กันก่อน FS Ocean Avenger เนี่ยมีจรวดด้วยกัน 3 burst นั่นเองอยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ แล้วก็โดรน 2 ลำ ก็เลือกใส่ได้เลยจะเป็นโดรนไหน เอาเป็นว่าแอบโกงเหมือนกัน ถ้าเกิด Ocean Avenger ไป 5 ลำคงจะฮาน่าดู เดี๋ยวผมจะทำคอนเทนต์ให้ดูแล้วกัน แล้วก็ชื่อเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ติดเป็นอะไรก็ได้ ผมติดเป็นจิวยิงนะฮะ แล้วก็ไต้ฝุ่น MLSNLOS เป็นปืนระเบิด missile นะฮะ ซึ่งมันดีมากจริง อันนี้ก็คือเป็น auto gun นะครับ แต่ผมต้องติดเป็นนี้เพราะว่าจะได้ป้องกันตัวเองด้วย อีกอันนึงเป็นระบบป้องกันทางอากาศ NASAM นะฮะ ก็เป็น NASAMS นะฮะ เป็น missile ยิงไปก็ใช้ได้อยู่นะครับ เอาเป็นว่าทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ฮะ ตรงโดรน2ลำ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งปืนมันเป็นปืนที่อยู่บนรถถังนะฮะ PL01 ถ้าใครรู้จักก็จะรู้ว่าเจ้านี่เป็นรถถังของโปแลนด์นั่นเอง เป็นรถถังเบาจากโปแลนด์นะฮะ ปืนนี้ปืนใหญ่นะฮะ ก็เอาเป็นว่าใครอยากได้ลำนี้ก็เตรียมจัดการทำตามกติกาของผมนั่นเอง โอเค เอาเป็นว่าใครอยากรู้ว่ากติกาเป็นไงก็รอชมภายในคลิปต่อนะฮะ โอเคไปกันครับ ไปดู gameplay กันก่อนดีกว่า ไปกัน เรือฉันก็มีดีที่โดรนนี่แหละ มาดูกันครับ เจ้านี่เคลื่อนตัวไม่ค่อยเร็วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเอามาหลบหลีกศัตรูก่อน ใครที่ยังไม่มี FS Ocean Avenger ดูอิทธิฤทธิ์มาหน่อยฮะ โอเค ยิงไหมฮะ อย่างว่าเราก็ต้องมีโดรนที่ดีด้วยนะครับ 100,000อ่ะ เบิร์ดนึงอ่ะ โกงเกินโดรนใหม่ 148,000อยู่ในการชื่อเหมือนบอทเลยบอทปะวะ โผล่มาให้ยิงหน่อย ยิงแม่งเฮ้ย 27,000นะ เจอระเบิดเราไปอีกไต้ฝุ่นอีก ยิงเข้าไปเอาติดติด เดินเรือเพลินติดเอาไหนวะ ยิงไปยิงไป ยิงไป เน้นยิงฮะ เป็นไง 58,000โดนอีกลูกดี เฮ้ยทำไมเลือดมันเยอะจังวะ เฮ้เคหลบ มีหลบเว้ย ยิง missile ไปครับยิงปืนใหญ่ไปครับยิง missile ไป ยิงปืนใหญ่ไปเฮ้ย โอ้ย missile มันโดนระเบิดเราเล่นว่ะ สวยงามมาก ใส่ไปครับ โอเคเคลียร์ อะไรจีน่าจีน่าจะทำไม จีน่าจะทำไมครับเฮ้ยอย่าสอยโดนฉัน แต่ข้อเสียของปืนใต้ฝุ่นนี้ มันหมดเร็วนะ เอ้ยปูแฟร์เลยฮะ โอ้โหโอ้โอ้อย่าชนนะเฮ้ย คิดดีๆนะเฮ้ย ค่อยเป็นค่อยไป เอาขวาก่อน ต้องเอาขวาก่อนนะฮะ แตก อัญชาแตก เรียบร้อย ยิงบามอสออกไป ปล่อยโดนอีกลำหนึ่ง ปล่อย DF ยิงไป เน้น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 โอ้โหมันถึกจังวะ อ๋อเลือดมัน400,000นี่ว่ะ โอ้ถึกมากนะวาเลียก เหลือปืนเรากากว่ะ <laughs> เอาโดรนไปขับเล่นนะ ยอมฉันเถอะ MQ ฉัน burst แรงมาก ถ้าได้ burst พร้อมระเบิดนะ อุ้ยแตกซะแล้ว เอา missile แรงไปลูกหนึ่ง เจอ missile แรงมานะ 40,000โอ้ยที่เหลือจุดพลุอดเลย เก็บไป3แล้วว่า จะเก็บ5เกินไป เดี๋ยวได้อดเก็บ5นะ เรียบร้อย damage 1,300,000เล่นครั้งแรก ให้ตายเถอะ นี่จะกดโฆษณาอีกร่ำรวยมหาศาล มาต่อกันเลยนะฮะกติกาสำหรับเจ้า PL01 เนี่ยเป็นเรือที่จริงๆมันแอบโหดนะครับถ้าเล่นดีๆนะเล่นแนวหลังไม่ต้องไปบุกเขาล่ะเจ้าลำนี้นะฮะเป็นแอบโหดอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันคอยยิงสแปมโดรนให้เนาะเป็นข้อดีของฝ่ายสนับสนุนเลยเหมือนมันเป็น support ของเกมนะครับงั้นมาดูกติกานะครับกติกาของเรานะฮะจะต้องลงทะเบียนผ่าน YouTube ใต้คลิปนี้เท่านั้นนะครับลงโดยนะครับใส่ชื่อในเกมชื่อในเกมนะฮะ UID แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะฮะช่องทางการติดต่อพูดกันใหม่อีกทีนะฮะก็คือชื่อในเกม UID และช่องทางการติดต่อนะฮะทิ้งไว้ในใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการโพสต์การพิมพ์แนะนำให้พิมพ์เป็นบรรทัดเดียวเท่านั้นนะฮะห้ามกด Shift Enter หรือว่าห้าม Enter ไปบรรทัดใหม่ให้พิมพ์ในบรรทัดเดียวกันนะครับเพราะว่าถ้าชื่อใครตกหล่นผมจะไม่มาย้อนกลับดูให้นะวันที่จับฉลากนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นบรรทัดเดียวกันเนี่ยผมจะสามารถก๊อปลงหน้าเว็บได้เลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการจับฉลากเนาะโอเคใครดูคลิปนี้แล้วชอบนะฮะฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอกิจกรรมใหม่ๆอีกทีหนึ่งเป็นวันประกาศนะฮะจะจับฉลากประมาณวันที่ 22 นะครับ 22 ธันวาแล้วก็สิ้นสุดการรับสมัคร 20 ธันวานะฮะเที่ยงคืนเอาง่ายเป็นวันใหม่วันที่ 21 ก็จะไม่มีการตอบคอมเมนต์ลูกเพจแล้วนะฮะว่าได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัลนะฮะคนที่ผม ติดอีโมจิหัวเราะเลยหัวใจด้วยเนี่ยก็คือมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลนะครับโอเคไปแล้วฮะทุกคนโชคดีเจอปืนสวัสดีครับคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับสวัสดีครับ